สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบสามนาฬิกานะคะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้บรรยายพิเศษในโครงการพัฒนาศักยภาพนิสิตและเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้เพื่อความเป็นครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดโดยท่านได้ฝากอนาคตการศึกษาไทยกับครูยุคใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้กล่าวในการบรรยายพิเศษในโครงการพัฒนาศักยภาพนิสิตและเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้เพื่อความเป็นครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ห้องประชุมศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประสาทหลักศิลา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรโดยท่านได้กล่าวนะคะว่าการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นมีความท้าทายในหลากหลายมิติ โดยพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติหรือครูยุคใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ควรได้รับการพัฒนาและส่งเสริมทักษะด้านต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมอย่างรอบด้าน รองรับการจัดการเรียนการสอนในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รวมทั้งมีความผันผวน ความไม่แน่นอนและความซับซ้อน ดังนั้นเมื่อโลกเปลี่ยนการศึกษาก็ต้องเปลี่ยนค่ะโดยเฉพาะการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของระบบการศึกษาที่ความต้องการด้านทักษะและความรู้ที่จำเป็นย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามบริบท สิ่งสำคัญสำหรับครูยุคใหม่ก็คือโคชชิ่งซึ่งไม่เน้นการสอนแบบท่องจำ แต่ครูต้องทำหน้าที่เป็นผู้ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา และอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กเติบโตตามสมรรถนะของตนเองได้เต็มอย่างได้เต็มอย่างศักยภาพนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ กระทรวงศึกษาธิการก็มีแนวทางที่จะปลดล็อกสิ่งต่างๆ เพื่อให้ครูมีเวลาทุ่มเทกับการเตรียมการสอน และใช้เวลาอยู่กับนักเรียนนะคะ อาทิการลดจำนวนโครงการประเมินต่างๆ และลดงานด้านเอกสาร ด้วยการนำระบบดิจิทัลและเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ รวมไปถึงลดการบริหารจัดการที่ซ้ำซ้อน เพื่อเพิ่มคุณภาพการศึกษา พัฒนาศักยภาพของครูและผู้เรียนผ่านการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ แพลตฟอร์มด้านการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และแผนพัฒนารายบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ ทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาการศึกษาทั้งระบบ พร้อมทั้งพัฒนาอาชีพครูนะคะ ให้เป็นอาชีพในฝัน ส่งเสริมความก้าวหน้าสายอาชีพครู และจูงใจให้คนเก่งหันมาเป็นครูค่ะตลอดจงส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อสร้างคนให้มีคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง